อัลลอฮ์พร้อมที่จะช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ตราบที่บ่าวคนนั้นชอบที่จะช่วยเหลือพี่น้องของเขาอัลลอฮ์ไม่ได้มองแค่ว่าคนที่มีความรู้เนี่ยพูดอะไรแต่อัลลอฮ์มองที่ผลงานของเขาไม่ใช่พูดอย่างเดียวเลยชี้นั่นถูกชี้นั่นผิดแต่ไม่ได้ทำงานอะไรเลยเพื่ออัลลอฮ์เลย พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงรักเราทรงเมตตาเราพระองค์ทรงปรารถนาสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์ต่อพระองค์หรือไม่เมื่อเราย้อนกลับมาดูหลักการของศาสนาอิสลามเรามาดูศาสนาที่อัลลอฮ์ทรงรับรองเราก็จะเจอบทบัญญัติมากมายเพื่อให้มนุษย์ช่วยเหลือและดูแลซึ่งกันและกันเราไม่เคยต้องทำสิ่งใดเพื่อเป็นการมอบให้กับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงเมตตาสร้างมนุษย์พระองค์คือผู้ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงเป็นพระองค์ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ก่อนที่จะสร้างมนุษย์ดังนั้นมนุษย์ไม่ได้จำเป็นสำหรับพระองค์แต่การเชื่อมโยงหัวใจไปถึงพระองค์นั้นเพื่อให้เราอยู่ได้เหมือนกับที่เราขาดดวงตะวันไม่ได้การทำงานเนี่ยยามาอะห์เนี่ยทำไมบังอุมัรถึงกล่าวด้วยความรู้สึกปิติกับการที่เราได้เห็นสังคมดีๆเนี่ยแต่เป็นสัญลักษณ์ในการทำงานเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่เพียงแค่พูดเราไม่ลงมือทำการทำงานของยามาอะห์นี้เนี่ยไม่ใช่แค่ต้องช่วยเหลือเด็กกำพร้านะแล้วก็ไปด่าคนที่ไม่ช่วยเหลือเด็กกำพร้าแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยได้แค่เอาศาสนาเนี่ยเอาไปด่าคนอื่นไม่ใช่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าผู้ใดก็ตามที่ช่วยเหลือมุสลิมผู้ศรัทธาให้หลุดพ้นจากความทุกข์หนึ่งจากบรรดาความทุกข์แห่งดุนยาอัลลอฮ์จะทรงปลดปล่อยเขาจากความทุกข์หนึ่งของบรรดาความทุกข์ในวันกิยามะห์และผู้ใดที่ปกปิดความอับอายของมุสลิมอัลลอฮ์จะทรงปกปิดความอับอายของเขาทั้งในโลกนี้และอาคิเราะห์อัลลอฮ์พร้อมที่จะช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ตราบที่บ่าวคนนั้นชอบที่จะช่วยเหลือพี่น้องของเขาอัลลอฮ์ไม่ได้มองแค่ว่าคนที่มีความรู้เนี่ยพูดอะไรแต่อัลลอฮ์มองที่ผลงานของเขาไม่ใช่พูดอย่างเดียวเลยชี้นั่นถูกชี้นั่นผิดแต่ไม่ได้ทำงานอะไรเลยเพื่ออัลลอฮ์เลยวันนี้เราเห็นเป็นภาพที่ชัดเจนเรามองแล้วเรามีความสุขกับกิจกรรมดีๆแบบนี้พี่น้องมีโอกาสพี่น้องไปเยี่ยมนะเด็กกำพร้าจำนวนเยอะเลยเป็นลูกๆหลานๆมุสลิมะเนี่ยอยู่ที่บ้านหทัยรักได้รับความรักได้รับความอบอุ่นจากคุณครูผู้ดูแลมีโรงเรียนศรัทธาชนอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณที่ทุกท่านตั้งใจทำเพื่ออัลลอฮ์และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเราด้วยนะครับดังนั้นคุณผู้ชมครับหลักการศาสนาอิสลามเนี่ยได้ส่งเสริมให้เราเนี่ยประดับประดาตัวของเราเองเนี่ยด้วยสิ่งที่ดีๆด้วยจรรยามารยาทที่งดงามการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากการให้ความสะดวกสบายการมอบประโยชน์ให้กับคนที่ยากลำบากนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะด้วยทรัพย์สินความรู้ความช่วยเหลือการให้คำปรึกษาดังนั้นเนี่ยในหะดีษบทนี้เนี่ยจะมีอยู่ประโยคนึงที่ท่านนบีบอกว่าผู้ใดที่ช่วยเหลือมุสลิมผู้ศรัทธาเนี่ยให้หลุดพ้นจากความทุกข์อย่างหนึ่งหมายถึงว่าคนเราแต่ละคนเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะมีในหลายๆเรื่องที่เป็นความทุกข์ที่อยู่ในใจการขจัดความเศร้าโศกแร้นแค้นความทุกข์ระทมออกไปจากหัวใจถึงแม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยผลบุญตอบแทนคือการที่อัลเลาะห์จะทรงช่วยเหลือเขาเนี่ยให้รอดพ้นจากความทุกข์ในวันกิยามะห์ฉะนั้นการช่วยเหลือเรื่องความทุกข์ยากคือความดีงามซึ่งอัลเลาะห์จะส่งผลตอบแทนผลบุญให้กับคนคนนั้นเนี่ยอย่างเหมาะสมเลย